โชคดีโชคหมานครับ ทีมงานอานุภาพครับ
วัดละบ่แนวกินนี่หัน
เบิดแล้วครับทีมงานอานุภาพครับ
สองหนึ่งไป
ไปไหม
สายไฟมันยาว
บอกครับยาวกับมันติดมาหลายขั้นแล้ว
บ่เขาเปลี่ยนใหม่อยู่ คนละอันนี่นั่น
สายไฟมันขาดแบบนั้น
เรื่องแห้งมันห้าไฟมันกระโดดถึงสันดอก ได้อารมณ์
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับ
ไป
งานนะครับ
ทีมงานอานุภาพครับ
แนวแนวตุ่มนี่ล่ะนี่มันใจว่าพ่อแตกไปลาไปดิไปแท้กับไปไปแล้วแต่เธอสิไป
สายไหมสายเก่านี่
มันเขาแต่ว่าสายไฟสดมันขาดมานี่สายไฟสายไฟเบิ่งมานี่ เออเพราะว่าสายต่อมันมันผ่านแล้วตัวบ่ละวันน่ะ มีผู้ต่อบ่ละวันน่ะบ่แม่นลงมาซื่อบ่
มันจูกันบ่สายไฟเบิ่งเบิ่ง
สายไปส่วนกันบ่นั่น
อ่าติดแล้ว เรียบร้อยว่าแล้วเชื่อ เบิ่งนะครับ
ห้องรถอะไรล่ะกู
บ่ต้องแลน บ่ต้องแลนนะครับเบิ่งแต่ละสเก็ตนะครับ
เฮ้ยไปไป เฮ้ยเฮ้ย
น้ำเนี้ยน้ำเนี้ย
เขามาอยู่
น้ำเนี้ยน้ำเนี้ย
โอ้แล้ว ก่อนเจี้ยนี่
ขยับออกนะครับ ขยับออกนะ
ใครเนี่ยเลื่อยไปแล้ว เบิดแล้วเบิดแล้ว
แปดวินาที
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ไปไปไป